เป็นมา
โอเคถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
เจ็บใจนักเพราะรักมากไป ไม่เจียมใจสักบ้าง ไม่ระวังก็เพราะมัวแต่ไว้ใจ เก็บความหวังจริงจังที่ให้ไป ฝังลงในพื้นดิน แล้วลืมมันให้สิ้นไปจากใจเสียคงดี
ได้อะไร ถ่ายมาอะไรไม่ได้ถ่าย ไอ้ดีไม่บอก นะ นี่ด่าเคนายอะไรก็ด่า
ขอบคุณเคนาย
เคนายซึ้งมากเลย
นายแน่มากเคนาย
โอ้โหสองครั้งแล้วนะสองครั้งแล้ว เคนายสองครั้งแล้วนะ
มันเกินจะทนแล้วใจ
จำไว้เลย อะไรนะจะเลี้ยงข้าวใช่ป่ะบอกจะเลี้ยงข้าว
มาวันนี้เลยดีกว่า
มาเลยมาเลยวันนี้เลย
เปล่าอ่ะ
พี่ตีก็ไม่ผมถ่ายมั้งพี่ถ่าย
ที่มี
ชีวิตคงดีกว่าที่เป็นมา
น้อยเยอะว่าเสียเสียชื่อกล้องหมดเลย
จับ จับเค
ใจนะเพราะรักมากไป
จับเคนายฝังไว้ในพื้นดิน
ไม่เตรียมใจสักบ้าง ไม่ระวัง ก็เพราะมัวแต่ไว้ใจ
เคนายเลี้ยง เคนายต้องเลี้ยงอย่างเดียว
เก็บความหวังจริงจังที่ให้ไป
บอกว่าจะมาไม่มาถูกต้องไหม
ฝังลงในพื้นดิน
ฝังเคนายลงในพื้นดิน
แล้วลืมมัน
ฝังเคนายลงในพื้นดิน
ให้สิ้น จากใจเสียคนเดียว
เคนายจำไว้เลยเคนาย
จำไว้เลยนะเคนายเคนายตกลงเลี้ยงอะไรเดียว
ได้
กินเต็มที่เคนายจ่าย
ไม่และหายไปจากออนไลน์
เฮ้ยเคนายต้องเลี้ยงโถโถไก่โถไก่
จากจากออนไลน์นี่หายไปเลยนะไม่ขึ้นมาให้เห็นเลย
บีบี บีบีนี่ไม่ออนเลย
F B B B M หายไปเลย
เงียบ
ซึ้ง
ปิดหมดทุกอย่าง
อ้าวสองนาทีแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว